วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ด นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นนายพล และนายตำรวจชั้นนายพล ที่ได้รับพระราชทานยศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันหกสิบ นาย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณโอกาสนี้พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะ ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นายทหารและนายตำรวจชั้นนายพล เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย ผู้เป็นนายทหารและนายตำรวจชั้นนายพล ในโอกาสที่ได้มาถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันนี้ นายทหารและนายตำรวจที่ได้รับยศสูงขึ้น โดยเฉพาะขึ้นมาเป็นชั้นนายพลนั้น มีภาระหน้าที่ในความรับผิดชอบมาก ซึ่งมีผลอันยิ่งใหญ่ต่อชาติบ้านเมือง การประพฤติปฏิบัติของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในหน้าที่ หรือการดำเนินชีวิตประจำวันก็ตาม ล้วนมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะถ้าประพฤติปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ก็จะทำให้งานมีผลสำเร็จอย่างดี ทั้งยังสะท้อนถึงหน่วยงานกองทัพและประเทศชาติโดยตรงด้วย จึงขอให้ทุกท่านที่ได้รับยศสูงขึ้นในครั้งนี้ ตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงที่จะประพฤติปฏิบัติงานให้ดี ให้ถูกต้องด้วยความเข้มแข็ง เสียสละและซื่อสัตย์สุจริต งานที่ทำจะได้สำเร็จผล เป็นประโยชน์แท้ อันจะทำให้หน่วยงานและองค์กรของท่าน ตลอดถึงประเทศชาติและประชาชน มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนสืบไป ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสำเร็จในหน้าที่ และมีความสุขความเจริญในชีวิตทุกประการ